โอ้
ไปเที่ยวสวนนงนุช
ครับ
ฮะคนว่าจะต้องคนที่เราไม่ได้ก็ฟอนสนักว่า
ถึงแล้วสวนนงนุช
Welcome to นงนุช Park
เขาเรียกอะไรนะ
น้องถังทองเขาเรียกว่าเคราฤาษีนะมันเป็นพวกไม้อากาศที่ไม่ต้องมีรากไม่ต้องมีอะไร หากว่าแม่กำลังเศร้าอย่ามัวเศร้าดูไดโนเสาร์อ่ะแม่ดูไดโนเสาร์อ่ะแม่ดูไดโนเสาร์
นี่ดู ฟันมันสิ
หากว่าแม่กำลังเศร้าจงชวนแม่ดูไดโนเสาร์
อ่ะแม่ดูไดโนเสาร์อ่ะแม่ดูไดโนเสาร์อ่ะแม่ดูไดโนเสาร์
ฮู้ฮู้ฮู้ เรามาเที่ยวสวนนงนุชเรามาเที่ยวสวนนงนุชเรามาดูต้นแคคตัส เรามาดูต้นแคคตัสอ่ะแม่ดูไดโนเสาร์แม่ดูไดโนเสาร์
สวยจัง
เรามาเที่ยวสวนนงนุชก็เพราะว่าเรานั้นก็เป็นมนุษย์เราไม่ใช่มังคุดเราไม่ใช่มังคุดเราเป็นมนุษย์มาเที่ยวสวนนงนุชเราไม่ใช่มังคุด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 
ชื่ออะไรอ่ะ
มีชื่อว่าชิคเก้นโนซอรัส
ตัวนี้ชื่อมินนี่
มินนี่ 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 มินนี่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  มินนี่มินนี่
ลูกฉันไปซะแล้ว
เราดูไดโนเสาร์เราดูไดโนเสาร์เราดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ขยะมีถังเดียวไม่แยก
โอ้
ทำไม
มองนี้ก็ยังเป็นนี่
ชิงกาโซรัสจัง ชิงกาโซ
มองนี้ก็ยังเป็นนี่
ชิงกาโซ รัส
เกิดอะไรขึ้น
ตายแล้ว
ฮะ
ทำไมแม่ไม่มาสนใจเลยอะ เฮ้ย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  อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะ
คือสวนนงนุชนี่เขาแบบถัดจากไดโนเสาร์เป็นตัวลีเมอร์แล้วก็เป็นม้าลายแล้วก็เป็นหมูแบบหมูฟาร์มอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างอยู่รวมกันหมด
ชิงกาโซรัสจัง หากว่าคุณกำลังเศร้า มาสิเรามาดูมอสช็อปมอสช็อป
น่ารัก สวนนงนุชเปิดมา 40 ปีแล้วนะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยมาเนี่ยเป็นสวนที่มีความแบบ maximalism อะ
เต้นลำไทยหน่อย
แม่นี่ตัวอะไรอ่ะ
กำลังจะออกจากไก่
แล้วแม่มันเป็นยังไงนี่
นั่นไงตัวนั่นไง
แล้ว <laughs> ไม่ใช่คนนี้เหรอ
ไม่ใช่
ต้องระวังหน่อยเวลาจับ
โอ้ดูสิ นี่ <laughs>
โอ้ตัวนี้โคตรเท่
โอ้ยพี่แทนอย่าไปนั่งตรงนั้น
ปั๊บปับปั๊บปับปั๊บปั๊บปับมีเห็นมากมายให้เราได้ดู
มีมือแค่นี้จะมีทำไมวะเนี่ย
นี่เพลงรุ่น